LCA Tejas Mk2 คือโครงการเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่ของอินเดียที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันทางอากาศของประเทศ ด้วยความเป็นแพลตฟอร์ม multirole ที่ทันสมัย ทรงพลังและออกแบบโดยคนอินเดียทั้งหมดเครื่องบินลำนี้ถูกสร้างขึ้นโดย Hindustan Aeronautics Limited ภายใต้การควบคุมของ Aeronautical Development Agency โดยอ้างอิงจากประสบการณ์ของรุ่น MK1 และ MK1A Tejas Mk2 ถูกจัดให้อยู่ในหมวด น้ำหนักปานกลาง ซึ่งจะมาเติมเต็มช่องว่างระหว่างเครื่องบินเบาและเครื่องบินหนัก เช่นสูตร 30 MKI ตัวลำของ MK2 ยาวกว่ารุ่นเดิมทำให้สามารถบรรจุเชื้อเพลิงและอาวุธได้มากขึ้น โครงสร้างถูกสร้างจากวัสดุคอมโพสิตเป็นส่วนใหญ่ ทำให้แข็งแรงและลดการสะท้อนจากเรดาร์ stealth การออกแบบใหม่รวมถึงปีกที่ใหญ่ขึ้น ปีกเสริมหน้าแบบ canard และพื้นผิวควบคุมที่ทันสมัยส่งผลให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับภารกิจหลากหลาย เช่นควบคุมอากาศโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและปฏิบัติการแม่นยำ เครื่องยนต์ของ MK2 จะถูกอัปเกรดจากรุ่น F404 เป็น GEF 414 INS 6 ที่ให้แรงขับถึง 98 กิโลนิวตันทำให้บินได้เร็วขึ้นไต่ระดับได้เร็ว และบรรทุกอาวุธได้มากขึ้นความเร็วสูงสุดคาดว่าจะเกินแมค 1.8 และมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ห้องนักบินทันสมัยเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอสัมผัสกว้าง Wide Area Display ระบบควบคุมดิจิทัล Fly by Wire และหมวกนักบินติดจอแสดงผล HMD เพื่อการควบคุมและตัดสินใจที่แม่นยำ เรดาร์ของ MK2 จะใช้ Uttam AESA radar ที่พัฒนาในอินเดียสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน พร้อมระบบต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ในด้านอาวุธ MK2 จะมีจุดติดอาวุธถึง 13 จุด มากกว่า MK1 ที่มีแค่ 8 จุด สามารถติดขีปนาวุธ Astra Python -5 BrahMos NG ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ ขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ และรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้สามารถบินไกลขึ้นและยืดเวลาภารกิจได้มากขึ้น Tejas Mk2 ถูกวางแผนไว้เพื่อแทนที่เครื่องบินเก่าในกองทัพอากาศอินเดีย เช่น MiG 29 Mirage 2000 และจากัวนี่ไม่ใช่เพียงการอัปเกรดอาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของ Make in India ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของอินเดียในการผลิตเทคโนโลยีการบินทางทหารขั้นสูงในประเทศ นอกจากใช้งานภายในประเทศแล้ว Tejas Mk2 ยังมีศักยภาพในการส่งออกด้วยต้นทุนที่คุ้มค่าเทคโนโลยีล้ำหน้าและความสามารถรอบด้านหลายประเทศกำลังให้ความสนใจในรุ่นนี้เพื่อนำไปแทนที่เครื่องบินเก่าราคาสูง แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบ stealth แต่ Tejas Mk2 ก็ใช้วัสดุดูดซับเรดาร์โครงสร้างลำตัวที่ลดการสะท้อนและระบบระบายความร้อนเพื่อลดการตรวจจับจากศัตรู เพิ่มโอกาสรอดในภารกิจจริง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในลำเช่นคอมพิวเตอร์ภารกิจดิจิทัลระบบป้องกันอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์รบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและเสริมอำนาจการรบในสนามรบที่ซับซ้อน ในด้านการบำรุงรักษา Tejas Mk2 ถูกออกแบบให้ดูแลรักษาง่ายใช้ชิ้นส่วนแบบแยกโมดูลลดเวลาในการเปลี่ยนซ่อมพร้อมยืดอายุการใช้งาน HAL ตั้งเป้าให้เครื่องบินนี้ประหยัดทั้งด้านต้นทุนและเวลาในการใช้งานระยะยาว Tejas Mk2 จึงเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ยิ่งใหญ่ของอินเดียในด้านเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่คือความภาคภูมิใจในความสามารถของชาติ ความยืดหยุ่นในการรบและการพึ่งพาตนเองทางทหาร นี่คือรีวิวเต็มรูปแบบของ LCA Tejas Mk2 ครอบคลุมตั้งแต่การออกแบบเครื่องยนต์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์อาวุธและบทบาทสำคัญในอนาคตของอินเดีย ถ้าคุณหลงใหลในเครื่องบินรบเทคโนโลยีทหารและนวัตกรรมด้านอากาศยานที่นี่คือที่ของคุณ คุณกำลังรับชมช่อง World of Thailand Art Start ที่ซึ่งเครื่องจักรกลกลายเป็นตำนาน และเทคโนโลยีหลอมรวมกับจินตนาการ อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องเพื่อรับชมคอนเทนต์เจ๋งๆ ทุกสัปดาห์ครับ